พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ครับผม จากทนายในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายวิถีพุทธนะครับผม วันนี้ผมจะให้ความรู้จากการสอบถามใน Facebook กันเข้ามานะครับผมว่า ความผิดฐานพรากผู้เยาว์มีโทษเท่าไหร่ครับผมไปพรากเด็กอายุต่ำกว่า15ได้ไหมหรือว่า15ได้ไหมนะครับผมในทางฉันชู้สาวนะครับผม จะเป็นคำถามที่ อาจจะเกี่ยวกับบุคคลที่ไปคบค้าสมาคมกับเด็กที่เป็นผู้เยาว์นะครับผม ตามกฎหมายแล้วกฎหมายอาญาคุ้มครอง คนที่อายุไม่ถึง20ปีนะครับผมเพราะว่า ถือว่ายังเป็นบุคคลที่ไม่ บรรลุนิติภาวะตามกฎหมายคือเป็นบุคคลที่ยังหย่อนความสามารถอยู่ครับผมยังไม่สามารถใช้สติปัญญาในการดูแลตัวเองได้อย่างเต็มที่ครับผมกฎหมายจึงออกมาปกป้องนะครับผม เราไปดูนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา317นะครับผม กฎหมายวางหลักไว้นะครับผมผู้ใดโดยปราศจากอันสมควรนะครับผมพรากเด็กอายุไม่เกิน15ปีไปเสียบิดามารดานะครับผู้ปกครองหรือผู้ดูแลนะครับผมต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่3ปีถึง15ปีและปรับตั้งแต่ 60,000 บาทถึง 300,000 บาท นี่นะครับผมเราจะเห็นว่าโทษดังกล่าวนะครับผมเป็นโทษที่หนักมากนะครับ3ปีถึง15ปี และนะครับผมไม่ใช่หรือนะครับผมและมีโทษปรับด้วยนะครับตั้งแต่ 60,000 บาทถึง 100,000 บาทนะครับผม เราจะมาดูตามวรรคสองครับผู้ใดโดยทุจริตนะครับซื้อจำหน่ายหรือ รับตัวเด็กซึ่งถูกพรากไปตามวรรคแรกนะครับผมต้องระวังโทษเช่นเดียวกับพรากผู้เยาว์นะครับลักษณะเป็นการ ซื้อหรือเกี่ยวการค้ามนุษย์นะครับต้องรับโทษหนักขึ้นนะครับยังมีกฎหมายค้ามนุษย์ปกป้องคุ้มครองด้วยนะครับ ถ้าความผิดตามมาตรานี้กระทำเพื่อหากำไรนะครับเหมือนที่เรียนไปเกี่ยวกับการค้ามนุษย์นะครับหรือเพื่อการอนาจารนะครับผม มาชัดเจนนะครับผู้กระทำต้องระวังโทษตั้งแต่5ปีถึง20ปีปรับตั้งแต่ 100,000 บาท ถึง 400,000 บาทนะครับอันนี้เป็นโทษที่หนักนะครับผมเกี่ยวกับการพรากผู้เยาว์และทำเพื่ออนาจารเกี่ยวกับค้ามนุษย์แล้วก็ เกี่ยวกับการกระทำพรากไปเพื่ออนาจารนะครับผม ซึ่งเป็นโทษที่หนักพอสมควรนะครับผม ถึงหนักมากนะครับ วันนี้นะครับผมจะยกคำพิพากษาของศาลฎีกานะครับผมซึ่งเป็นปีล่าสุดนะครับประกอบการวินิจฉัยและเป็นความรู้ให้กับประชาชนนะครับ คำพิพากษาของศาลฎีกาที่ 2982/2562 นะครับ ศาลท่านวินิจฉัยว่าผู้เสียหายที่สองวิ่งไปหาจำเลยนะครับผม จำเลยกอด ผู้เสียหายที่สองนะครับผมแล้วจูบ หน้าผากนะครับจากนั้นถอดกางเกงผู้เสียหายที่สองออกแล้วอุ้มผู้เสียหายที่สอง ใช้นิ้วมือสอดเข้าไปในทวารหนักของผู้เสียหายที่สอง โดยไม่ปรากฏว่าจำเลยอุ้มพาผู้เสียหายที่สองไปที่อื่น จำเลยเรื่องล่วงเกินนะครับผมล่วงเกินทางเพศผู้เสียหายที่สองตรงบริเวณที่พบผู้เสียหายที่สองนั่นเองนะครับผมเท่ากับว่าผู้เสียหายที่สองมาหาจำเลยด้วยความสมัครใจ จำเลยมิได้พาผู้เสียหายที่สองมา อีกทางมิได้หน่วงเหนี่ยวรั้งผู้เสียหายที่สองแต่เช่นนี้ก็ย่อมถือไม่ได้ว่าจำเลย กระทำนะเข้าลักษณะเป็นการพรากผู้เสียหายที่สองไปจากผู้เสียหายที่หนึ่งซึ่งกระทบกระเทือนต่ออำนาจปกครองของจำเลยที่หนึ่งนะครับผมจำเลยจึงไม่มีความผิดฐานตามมาตรา317วรรค3นะครับย่อมไม่มีความผิดฐานพรากผู้เยาว์ แก่จำเลยที่สองนะครับอายุไม่ เกิน15ปีไปเพื่ออนาจารนะครับผม ซึ่งคำพิพากษาของศาลฎีกาด้วยความเคารพนะครับผมศาลฎีกาก็วินิจฉัยว่าจำเลยนะครับไม่มีความผิดฐานพรากผู้เยาว์เนื่องจาก ผู้เสียหายที่สองก็คืออาจจะเป็นเด็กครับผมไปพบจำเลยเองครับผม แต่ในลักษณะแบบนี้คำพิพากษาของศาลฎีกาก็คือพิสูจน์ความบริสุทธิ์คือ ถ้ามีความสงสัยนี่ตามกฎหมายที่จะยกผลประโยชน์ให้แก่จำเลยโดยทันที แต่ถ้าตามตัวบทแล้วนะครับผมไปข้อเท็จจริงอื่นเปลี่ยนไปว่าถ้าท่านไปทำการพรากผู้เยาว์หรือไปหาผู้เยาว์และพาผู้เยาว์ออกจากบ้านอันนี้มีความผิดแน่นอนครับผมแต่แนวของคำพิพากษาของศาลฎีกาคือ หมายถึงผู้เยาว์หรือว่าผู้เสียหายที่สองไปหาจำเลยด้วยตัวเองครับผม อันนี้ก็เป็นช่องว่างของกฎหมายที่จะอาจจะปล่อยให้จำเลยครับผม ในลักษณะเป็นผู้บริสุทธิ์ตราบใดที่ยังมีคำพิพากษาก็ ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ก็คือไม่มีความผิดตามกฎหมายครับไม่มีความผิดตามมาตรา317วรรค3ครับ แต่ถ้าเป็นเคสอื่น ถ้าลักษณะคือไปหาด้วยตัวเองหรือพาผู้เยาว์ไปพาไปดูหนัง หรือว่าพาไปทำอนาจารก็ มีความผิดฐานมาตรานี้นะครับผม ท้ายนี้นะครับจากการให้ความรู้นี้นะครับผม ผมทนายดวงรัตน์ครับจากทีมทนายดร.กิติศักดิ์ และทนายวิถีพุทธนะครับ ขอกล่าวกับท่านว่าหากท่านไม่รับความเป็นธรรมนะครับ ทางสภาทนายความพวกเรายินดีช่วยเหลือท่านฟรีครับ ขอบคุณที่กดไลค์นะครับขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อนะครับแล้วขอบคุณที่ ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีครับ ผมทนายดวงรัตน์นะครับผมทีมทนายความดร. กิติศักดิ์และทนายวิถีพุทธสวัสดีครับ